สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง ADayDkL อีกแล้วนะครับ วันนี้พอดีผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ มันเกิดปัญหาพอหาดูคลิปมันก็หาไม่เจอ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปิดเบาะ เบาะหลังชิ้นที่สองชิ้นเนี้ย ชิ้นที่สองของดรีมซุปเปอร์คัพรุ่นนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะดรีมซุปเปอร์คัพรุ่นที่เอ่อ เบาะสองตอนแบบนี้นะครับ ถ้าเบาะหน้าเนี่ย เราก็จะเปิดที่กุญแจตรงนี้ได้เลยนะขันกุญแจออกได้เลย เบาะหน้าแล้วก็พอขันกุญแจออกก็มันก็เปิดเติมน้ำมันได้เลยนะครับ อ่าแต่ว่าผมจะดูเลขเครื่องมันเนี่ย เวลาเราซื้อรถเราจะต้องดูเลขเครื่องเลขโครงนะผมจะดูเลขโครงมัน พอดีเลขโครงมันไปอยู่ใต้เบาะหลังเบาะชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าวิธีการเปิด ไม่รู้แม่งมันเปิดยังไงเปิดไม่ออกเมื่อกี้หาดูอยู่พักนึงนะครับเปิดยากเปิดไม่เป็นไม่เคยซื้อเพิ่งซื้อกันแรกวันนี้ ก็เลยไปถามช่างมานะครับเมื่อกี้ช่างก็บอกมาว่าวิธีการเปิดมันจะเปิดอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะอ่ารุ่นนี้นะครับตัวประคับปีสองพันสิบแปด รุ่นคลาสสิก อ่าวิธีการเปิดเบาะหลังนะครับ ให้เราส่อง ส่องเข้าไปตั้งด้านใต้เนี่ย ฝั่งฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้มันจะเปิดง่ายกว่า ฝั่งซ้ายนะครับ เอาฝั่งขวาฝั่งขวา มันจะมี เกลียวของมันอยู่ ตรงนี้นะครับอ่านี่เหมือนกับรถยนต์อ่ะ นี่ มันจะมีเกลียวเหมือนกับรถยนต์เดี๋ยว ถ้าดูดูเห็นไหมวะในคลิป นี่นี่นี่อ่าเห็นเห็นเห็นนะจะมีเกลียวอยู่เนี่ยแล้วเนี่ย สีขาวๆเนี่ยนะครับ เราก็ดันมันขึ้นไปเลย แล้วก็ ดึงเบาะกลับหลังแล้วก็เปิด นะครับเหมือนกับรถยนต์อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู อ่านี่เห็นไหม เบาะออกแล้วนะครับเนี่ยมันออกมาแล้ว เบาะมันแอร์ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวเปิดเบาะหลังคือเรา กดขึ้นไปแล้วก็ดึง เบาะออกมาหลังแล้วก็เปิดขึ้นได้เลยเมื่อกี้มันหาไม่เจอนะครับเปิดเบาะยังไงเปิดไม่เจอว่าจะดูเลขเครื่องหน่อยอ๋อเลขโค้งหน่อย นี่นะครับเลขโค้งมันอยู่ตรงนี้ข้างหลังเลยหันหน้าหันหน้าเข้ามา หาตัวเราเลยนะครับดูง่ายเลยพอเปิดเบาะนี้ขึ้นถ้าเมื่อกี้มันปิดอยู่แบบนี้เราคือเราดูไม่ได้นะว่าเลขเครื่องมันเป็นยังไง เพราะว่ามันลงมันจะลงปิดกว่านี้อีกนะครับเบาะ เราจะดูไม่ได้เราจะดูเลขโค้งนะครับเวลาเราจะไปโอนหรือว่าเราจะซื้อรถเราดูว่ามันตรงกับในเล่มไหมเนี่ยลองเปิดเบาะนี้ดูก่อนนะครับ เนี่ย เล่มทะเบียน อืม เห็นไหมเลขตัวรถก็จะเขียนว่าเลขตัวรถ นี่นี่นี่รหัสมันอยู่ที่ใต้ที่นั่งเห็นไหม ใต้ที่นั่งเขียนนี่ นะครับไปเลยเรามาตรวจกันดูว่าตรงไหมนะครับ อ่า นี่ เลข ตัวต่าง เอ็ม แอล เอช เจ เอ หนึ่งหกแปด ห้า เจ ห้าศูนย์ สามศูนย์เจ็ดสี่ สามศูนย์เจ็ดสี่หกนะครับ โอเคตรงได้แล้วเลขเครื่อง นะครับพอตรงแล้วก็เลข เลขเครื่องอ่ะเรา เราดูง่ายนะครับมันอยู่ตรงนี้ส่วนมากทุกคันเลยส่วนมาก เนี่ยเห็นไหมเราก็จะดูมันตรงเลย พอตรงก็เลขรถคันนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับซื้อได้ นี่เริ่มเลยซื้อได้ถูกต้องตามกฎหมาย อ่าโอเคนะครับตรวจแล้วตรงหมดก็ เวลาปิด แล้วก็ ดึงกลับหลังแล้วก็กดลงไปเห็นไหมมันจะปิดแล้ว เนี่ย เบาะมันจะปิดแล้วนะครับถ้าเราดูแบบนี้เราจะดูไม่เห็นนะเลขเครื่องอะเลขโกงอ่ะ มันมันครอบอันนี้ไว้เลย อ่าปิดแล้วก็เปิดไม่ออกแล้ว วิธีการเปิดก็เราก็ดัน ดันเหมือนในคลิปเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับจะทำวิธีการเปิดเบาะหลังเบาะตอนที่สองของดรีมซุปเปอร์คัพปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ รุ่นเบาะสองตอนแบบนี้นะครับรุ่นคลาสสิกนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่อง ADayDkL ด้วยนะครับสวัสดีครับ